เอาละครับผมการที่เราสู่ช่องซิกหน่ายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ninja Alpha อีกแล้วนะครับผมเกมนารูโตะมือถือมีภาษาไทย และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS และก็ Android หรือใครจะดาวน์โหลดนะครับผมผ่าน Emulator แอล ดี Player Nox Player BlueStacks เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม Ninja Alpha บีเทล่ามานาพ็อกเก็ตหรือว่าจะเป็น Cross Z Pirate นะครับผม One Piece Bleach PokeMon หรือจะเป็นนารูโตะเนี่ยอยากจัดเกมไหนจัดได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะเจอปัญหาบั๊กเติมเงินไม่เข้าลืมรหัสลืม ไอ ดี สอบถามทีมงานในกลุ่มได้เลยนะครับทีมงานอยู่ในกลุ่มเด้อ เอาละฮะวันนี้มีการอัปเดตใหม่นะครับผมจากทางทีมงานสดๆร้อนๆเลยนะคุณโดนะประกาศอัปเดตนะฮะเพิ่มกิจกรรมใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมใช้จ่ายรายวันรับของรางวัลสุดคุ้มทุกวันนะฮะแล้วก็เพิ่มกิจกรรมตลาดมืดเข้ามาพร้อมกับโปรไฟล์ระดับเทพนะฮะที่ช่วยเพิ่มค่าสถานะแบบรวมสุดโกงในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คูปองนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับผมว่าอันนี้คืออะไรเนาะแล้วก็อันต่อมาปรับปรุงตัวตัวละครนะครับผมปรับเปลี่ยนโมเดลโอบิโตะร่างหน้ากากขาวนะฮะหรือว่า White Mask นั่นเองเนาะให้สวยงามมากขึ้นนะครับผมและสมจริงยิ่งขึ้นนะก็ดูแล้วก็เพิ่มนินจาใหม่ครับผมมาละฮะคางูยะนะผู้ชมคางูยะตัว ยู อาร์ นะครับผมอัปเดตเข้าสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นกล่องสุ่มเนาะเพิ่ม rate up นะครับผมคางูยะร่างโอซุสกิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อิทาจิร่างโรนินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหคนดูนี่แหละไฮไลท์เลยครับผมแก้ไข skill นะฮะ ultimate ของอิทาจิร่างโรนินเนี่ยจากเดิมเป็น skill เดี่ยวปรับเป็น เอ โอ อี โจมตีหกเป้าหมายเย็ดเข้จากปกติมันตีเป้าหมายเดี่ยวมันจะล้วงตัวหลังก่อนใช่ไหมคนดูแล้วมันเป็นตัวที่โคตรถึกเลยนะครับผมอิทาจิโรนินเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ทีมงานเขาปรับมาใหม่แล้วครับผมเป็น เอ โอ อี หกเป้าหมายเลยนะคนดูนะ damage หมู่นะฮะโอ้อันนี้ผมต้องปั้นแล้วแหละแต่จริงๆผมก็เอามายืนแทนฮาชิรามะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะเพราะว่าฮาชิรามะเนี่ยมันชอบไป skill สองใส่คนอื่นแล้วคนอื่นเนี่ยหลอด ulti มันเต็มเร็วนะผมก็เลยเปลี่ยนอิทาจิโรนินมายืนเนาะพอปรับเป็นหกเป้าหมายแบบนี้ปั้นยาวๆเลยครับผมท่านผู้ชม ส่วนอันต่อมาปรับปรุงระบบ status นะฮะแก้ไขค่าสถานะต่างๆให้อ่านได้ง่ายขึ้นนะครับผมและสื่อความหมายตรงตัวมากขึ้นนะฮะแก้ไขคำอธิบาย คำอธิบายที่ซับซ้อนของระบบคัมภีร์ลับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ว่ามีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะ อันนี้ตู้ฮินาตะใครอยากจะสุ่มก็สุ่มนะแต่ผมนี่ข้ามไปก่อน เนี่ยสุลต่านมาใหม่นะคนดูนะ สุลต่านหน้าใหม่นะฮะ วี ไอ พี สิบแปด เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้นะผมคนนี้เคยมาทักใน live stream อยู่นะฮะ คุณวิคุณวิโอ้โหตึงจับตึงเปี้ยเลยและประเด็นแกไม่เปิดเผยนะแกไม่เปิดเผยนะว่าแกใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยดูดิ อันดับเนี่ยคือไม่เปิดเผยเลยนะครับผม แอบซ่อนไว้นะฮะแล้วก็ arena arena ก็ไม่เปิดเผยด้วยนะประเด็น ดูดิ เนี่ย เข้าลงตัวเดียวเว้ยคนดูโอ้โหซุ่มเงียบนะครับผมผมถามแกอยู่ว่าทำไมไม่ทำไมไม่ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ทำไมมาเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมสงสัยแกจะเอามาตบผมนั่นแหละเอาง่ายๆมาคนดูเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตลาดมืดก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะแบบภาพตลาดมืด อันนี้อะไรวะเนี่ยกองทุนเลเวล กองทุนเลเวลยังไม่ซื้อนะฮะอ่ะเดี๋ยวซื้อตลาดมืดก่อน โอ้โหตัวละครเข้ามาเพียบเลยคนดู เนี่ยฮะ แบบภาพตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปเปิด แต่ต้องจำไว้ให้ได้นะครับผมว่าตัวไหนมีแล้วตัวไหนยังไม่มี อ่ะเดี๋ยวผมซื้อก่อน ไอตัวนี้มีแล้ว ฮาชิรามะสงครามนินจามีหรือยังวะเนี่ย อันนี้ฮาชิรามะร่างธรรมดา อ่ะยังไม่มีครับผม ยังไม่มีต้องซื้อ แน่ โอ้โหได้เลื่อนมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกัน แปดเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม เรียบร้อยฮะ อันนี้มันจะเพิ่มโบนัสให้กับทั้งทีมนะขอย้ำนะโบนัส damage ให้กับทั้งทีมนะครับผมให้กับ ไอ ดี ของเราอะเอาง่ายๆ เนี่ยพลังลบมันเพิ่มขึ้นหมดเลย ไอ ดี ของเรามันก็จะได้แบบ เก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มาดาระร่างเล่ร่อนอ่ะซื้อไป มาดาระร่างเล่ร่อนไอตัวนี้จะเพิ่มเป็นพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็เพิ่มเป็นทางด้านของนินจุสึอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นินจุสึ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเปิดไป แน่ พลังรวมของทั้งทีมเรามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมลองสังเกตดูนะเป็น แปดแปดศูนย์สี่หนึ่ง แล้วนะ แล้วก็มาดาระร่างเอโดเทนเซอ่ะซื้อไป ไอตัวพวกนี้ไม่มีแน่ๆล่ะเพราะว่ามันอยู่ใน มันอยู่ในกล่องเจาะเกาะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณดู เจาะเกาะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะต้านทาน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ แน่ แล้วก็อันต่อมานารูโตะนะครับผม Six Path ฮะ นารูโตะ Six Path ไอตัวนี้เป็น cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ cri damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคนดู อ่ะเรียบร้อยครับผม เนี่ยค่อยๆแบบซื้อไปทีละอันทีละอันเห็นไหมพลังมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็อันต่อมาเป็นทางด้านของ โอ้โหไอตัวนี้เราไม่มีอะเดแต่ก็ซื้อไว้ก่อนก็แล้วกันนะ แต่มันจะเปิดแบบภาพไม่ได้นะตัวละครตัวไหนที่เราไม่มีเนี่ย มันจะเป็นรูปกุญแจล็อกเห็นปะ จนกว่าเราจะได้ตัวละครอ่ะคนดู เนี่ย เรามีแบบภาพแต่เราไม่มีตัวละครก็เปิดใช้ไม่ได้นะครับ พ่อของกาอาระนะเมื่อกี้ อ่ะนารุไอตัวโอบิโตะหน้ากากส้มครับผม เมื่อกี้กะจะพูดผิดเกือบพูดเป็นนารูโตะแล้วเมื่อกี้ อ่ะตัวนี้ อันนี้ได้หลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็แม่นยำ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แน่ กดไปเลยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เปิดไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ ดี ของเราก็พลังลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันต่อมาเป็น โอบิโตะหน้ากากขาวนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ปรับเปลี่ยนนะฮะ รูปภาพให้สมจริงขึ้นนี่ไงคนดูปกติเนี่ยโอบิโตะมันจะเป็นหน้ากากขาวคล้ายๆกับมาดาระนะคนดูนะแต่ปัจจุบันนี้ทีมงานเขาปรับแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือถอดหน้ากากออกมาเลยนะครับผมนี่ให้เห็นหน้าของโอบิโตะเลยนะฮะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นินจุสึ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองใส่ดูดิ เราเอามายืนข้างหน้าแบบ เท่ๆดูนะครับผม โอ้มีความเร็วด้วยว่ะแล้วก็มีเจาะป้องกันด้วยโหดเอาเรื่องอยู่นะ มีความเร็วกับเจาะป้องกันด้วยคนดู เพิกเฉยป้องกัน พี วี พี นั่นๆๆอันนี้ได้นะ ความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีความเร็วเยอะๆเลยก็จะโหดมาก ไอ ดี เราอะ ไอตัวข้างบนก็เป็นความเร็วนะฮะจริงๆผมชอบความเร็วนะ speed เราจะได้เยอะๆไง นะความเร็วนินจาทั้งหมดน่ะ อ่ะผมจะใส่เป็นอันนี้ก็แล้วกัน นี่ไงคนดูโอบิโตะมายืนอยู่ข้างหน้าแล้วครับผม โอบิโตะ ล่างหน้ากากขาวนะฮะเนี่ยปกติมันจะเหมือนกันเลยนะ แยกไม่ออกเลยตัวไหนโอบิโตะตัวไหนมาดาระนะครับผม แต่อันนี้คือเขาแบบ แยกมาให้เราเลย ถอดหน้ากากมาเลย อ่ะอันต่อมาดีกว่า อ๋ออิทาจิมาเฟีย อิทาจิมาเฟียไหนดูซิแน่ อันนี้เป็นโจมตีสิบแล้วก็นินจุสึ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รวมๆนี่คือแม่งได้โคตรเยอะเลยนะคนดู รวมๆนี่คือได้เยอะโคตรๆเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวนะไอตัวหน้ากากขาวเราไปไหนวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ความเร็ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นนินจาทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถเจาะป้องกันด้วยเราต้องใส่แบบนี้ให้หมดเลย มันจะได้เร็วกว่าเดิม นี่เห็นไหมพลังรบผมนี่เพิ่มแบบพุ่งกระฉูดเลยนะคุณดู เกือบจะสิบแปดล้านแล้วนะครับผมตอนนี้ ใกล้จะสิบแปดล้านละ อิทาจิโรนินผมมีแล้ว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  แฟชั่นฤดูหนาวมีแล้วอ่ะอาชูล่าครับผม อ่ะเดี๋ยวผมซื้อไว้เลยก็แล้วกันนะไอตัวพวกนี้ อาชูล่าซาสึเกะคางูยะอาจจะได้ไม่ต้องแบบกดข้ามไปข้ามมา ไอตัวพวกนี้ผมมีหมดละ เขาเอามาขายเพราะว่าบางคนน่ะไปเล่นเซิร์ฟใหม่ไงไปเล่นเซิร์ฟใหม่ไอตัวพวกนี้มันไม่มีไง แต่จริงๆมันก็มีแหละในกิจกรรมอ่ะแต่จะใช้เงินแบบซื้อเลยก็ได้ อ่ะอันนี้นะครับผม cri damage สิบแล้วก็ cri damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปาบไปหนึ่งทีอาชูร่าครับผม แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นทางด้านของเดี๋ยวนะ อ่ะอุจิวะซาสึเกะฮะโจมตีสิบแล้วก็นินจุสึแปดฮะ เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมที่เราทำการซื้อมาส่วนพวก เอ่อคาบูโตะอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวก็ต้องรอรอบหน้านะฮะพวกยาโจ กิจกรรมตำนานมาเยือนนะครับผมกิจกรรมตำนานมาเยือนรอบหน้าแล้วก็ค่อยเปิดเอา แบบภาพตัวละครพวกนี้ แต่ยังไงต้องเปิดอยู่แล้วนะครับผมนะมันสำคัญมากเลยนะเนี่ย ไอตัวนี้เราก็มีแบบภาพแล้วแต่ไม่มีตัวละคร อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตไป test ด้านของ ตัวใหม่อย่าง คางูยะกับไอ้นี่ก่อน แต่ก่อนอื่นขอ test โรนินก่อนนะ โรนินปรับมาใหม่ไม่ลองไม่ได้วะ ตัวนี้เอาออก แล้วก็อ่ะตัวนี้ ตัวนี้ปรับมาใหม่นะฮะ เป็น damage แบบ เอ โอ อี หกเป้าหมายนะครับผม ปกติมันเป็นการโจมตีแบบ skill เดียวนะคุณดูนะ damage เดียวนะครับตอนนี้ตีแบบ damage หมู่ โอ้โหมันตีโคตรแรง ชิบหายแล้วเขาเต็มก่อนเราอ่ะเขาดู ปาดไปหนึ่งที
かなる者
นี่ไง
現実の前に沈
damage หกเป้าหมาย แต่ damage ก็ไม่ได้แบบ เป็นแถวยาวอะไรขนาดนั้นเนาะ อีกสักทีอีกสักที จริงๆปกติอิทาจิร่างโลนินเนี่ยผมจะเอามาเป็นตัวแท้งนะฮะเอาไว้ลอง skill ตัวอื่น แต่ตอนนี้มันเป็น damage หกเป้าหมายอาจจะต้องเอาตัวอื่นมาแท้งแทนมันละ โอ้โหโอโล ไปสะกิดโอโลโอโลเสือกไม่ตายโดนป่าแตกยกแผง เจริญจริงๆ ชิบหายแล้วไง โอเคเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมนี่เห็นไหม skill ถือว่าโอเคขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองทางด้านของ คางูยะกันดีกว่าแต่วันนี้จะยังไม่ปั้นนะครับผมแต่วันนี้จะยังไม่ปั้น เดี๋ยวจะปั้นแยกคลิปให้ อันนี้จะเป็นการอัปเดตก่อน อัปเดตตัวละคร คางูยะตัวใหม่ ฮาชิรามะ โอบิโตะ ไหนวะ อ่านี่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 เอ้ยทำไมมาสองกล่องอ่ะอ๋อ กล่องแบบ ใช้ทองซื้อ อันนี้เขาให้เช็ค rate ก่อน แม่ เช็ค rate ปุ๊บก็เกลือแต่เช้าเลยกู เช็คสักสิบเก้ากล่องนะคุณดูนะสักสิบเก้ากล่อง แน่สิบสองกล่องคนดู แล้วก็ได้อาวุธมาอีกสี่ชิ้น เปิดไปยี่สิบได้มาสิบสองโอ้โหดูตัวละครเดคือเห็นแค่ลูกตาก็เสียวสันหลังแวบแล้วนะครับผม เอาเด คางูยะรอบนี้เป็นธาตุดินนะคนดูนะ เป็นธาตุดินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอานี้ก็แล้วกัน โอ้โหขาดไปตัวเดียวเองอันนี้เดี๋ยวค่อยอัพนะ ลองดูก่อนลอง skill ดูก่อน ความเร็วสามสิบเอ็ด แต่ผมเห็นทีมงานใช้อ่ะ ulti โหดอยู่นะ ulti โหด damage ไหลเป็นน้ำอยู่ นินจุสึ ตัวนี้โจมตีเวทนะครับผมคางูยะโจมตีเวท เอช พี นินจุสึโอ้โหแล้วเหลืออันสุดท้ายด้วย โอ้โหกว่าจะได้เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม สามสิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวไปลอง skill ก่อนอันนี้เดี๋ยวค่อยมาอัพตอนที่เราทำตัวละคร เพราะตอนนี้ทีมหนึ่งทีมสองเรามันเต็มหมดแล้วเนี่ย ที่เราปั้นไว้อะ โอ้โหตัวยังใหญ่ ลอยฟ้ามาเลย ไหนดูอาเจดิ อาเจใส่อะไรดีวะเนี่ยใส่อันนี้ก็แล้วกันนะ คิติคอนต้านทาน ถูกไม่ถูกไม่รู้ละ พลังชีวิตความเร็ว ความเสียหายพิเศษอัตราคิเจาะป้องกันพิเศษ แต่มันแถมมันแถมมากับอันเนี้ย คิติคอนเนี่ยลองดูก็แล้วกันนะ เผื่อมันใส่ด้วยกันได้ แน่ damage คีสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็นินจุสึแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม อย่าลืมมาเปิดแบบภาพกันด้วยนะฮะเรียบร้อย เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เป็น ไอ้นี่ไปเลย เป็นตัวยืนหน้าเท่ๆไปเลย แน่ แต่ละอัน ความเร็วเพิ่มขึ้น นี่เป็นไงคนดูอย่างเฟี้ยว คางูยะนะครับผม อ่ะลองดู อุ้ยตีธรรมดาก็ damage หลายฮิตเหรอแล้วทำไมเวลาคนไปตีมันแล้วเลือดมัน เลือดมันลดเองอ่ะดูดิ เดี๋ยวรอดูนะเนี่ยเขาไปตีมันแล้วมันตายเองเว้ยคนดู เฮ้ยดูดิ โอ้ skill อย่างโกงอ่ะคนดู เนี่ย แต่ถ้าอยากรู้ว่า skill ของน้องเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวรอติดตาม รอติดตามตอนต่อไป ว่า skill เนี่ยจะโหดเทพเมพขิงขนาดไหนเพราะอันนี้เป็นแค่การอัปเดตนะครับผมเป็นแค่การอัปเดตตัวละคร ให้ดูแอนิเมชันไปก่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะดาวน์โหลดเล่นด้วยกันนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยครับผม iOS Android เล่นได้หมด ผ่านโปรแกรมลอง Emulator เล่นได้หมดนะฮะผมก็เล่นในคอมเหมือนกันเนี่ยตอนนี้เนี่ย จอใหญ่จุใจดี ไหนดูดิ โอ้โหเขามาตีมันแล้วเขาตายเองอ่ะคนดู มีที่ไหนละเนี่ย แล้วประเด็นคือแบบเด้งเลือดรัวๆด้วยนะเริ่ม turn ใหม่นี่เลือดเด้งขึ้นมาด้วยนะลองสังเกตดูเห็นปะ เริ่ม turn ใหม่ปุ๊บเลือดเด้งด้วยนะครับผม เนี่ย เฮ้ยถ้าเกิดว่าใส่ดูดเลือดหรือว่าใส่ ใส่อย่างอื่นให้คางูยะนี่น่าจะตึงอยู่นะ น่าจะโหดอยู่นะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ชิปใส่ rune นะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ชิปใส่ rune ยังไม่ได้ใส่ เอ่อพวกประดงประดับอะไรเลยนะ ดูดิเห็นปะ โอ้โหเขาเขามาตีมันแต่เขาตายเองอ่ะคนดู เนี่ย ดูดิ อย่างเกรียน คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมใครสนใจนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม